สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีข่าวสารของน้องใหม่ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ที่กระแสมาแรงไม่แพ้กันเลยทีเดียว เขาคนนั้นก็คือน้องลีโอไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ ที่หลังจากปล่อยผลงานเพลงแรกไปกับค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ก็จะมีกระแสตอบรับจาก FC แฟนคลับมากมายจนล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ และได้คะแนนจากคนฟังใน 20 อันดับ Next Word เพลงฮิตติดชาร์ตประจำวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม ปี 2566 ที่ผ่านมา อันดับเพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ อยู่ในอันดับที่ 2 เลยทีเดียวนะครับ จาก 20 อันดับเพลงฮิต และในลูกทุ่งรักไทย 90 ในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2566 อันดับเพลงของน้องลีโออาทิตย์อยู่ในอันดับที่ 3 จาก 10 อันดับเพลงดังในวันนั้นนะครับ นั่นก็แสดงว่ากระแสของน้องลีโอ หลังจากที่ได้แชมป์ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค 200 สมัยแล้ว กระแสยังมาแรงอย่างต่อเนื่อง หากเราย้อนไปดูกว่าเขาจะสำเร็จได้หนุ่มคนนี้ต้องผ่านเวทีการประกวดมามากมายเหมือนกันนะครับ และจะมีภาพจากน้องลีโอได้โพสต์ล่าสุดไว้ โดยมีใจความว่าเด็กเมง ผู้ไม่เคยหยุดฝัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ขัดเกลาขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยผลักดันมาจนทุกวันนี้ วงเล็บ แม่ผมนั่นเอง ลูกทุ่งศรีวิไลสายสุพรรณกับรางวัลใหญ่ในชีวิตของผม รางวัลชนะเลิศฝ่ายชาย รุ่น 6-12 ปี ขับร้องเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่าง ร้องเพลงเพื่อแม่ เพลงใหม่มีเวลาฝึกน้อยมากๆ ผมทำเพื่อแม่ได้แล้วครับ ดีใจมากๆครับ นี่คือภาพจากการประกวดร้องเพลง ประเภทขับร้องเดี่ยวระดับเด็กชาย จากความอดทนและฝึกฝนจนมาสู่เวทีการประกวด และได้เห็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดบนเวทีไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค และนี่คือความสำเร็จจากความสามารถและความกตัญญูจนนำไปสู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของนักร้องที่น่าจับตามองและอนาคตไกล เป็นกำลังใจให้กับน้องลีโอด้วยนะครับ สวัสดีครับ